ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพอดีผม มีเวลาว่างนิดนึงนะครับ ก็เลย จะมาแนะนำวิธีการแซมเสียงนะครับแซมเสียง ต่างๆนะครับ ลงคีย์บอร์ด Casio นะครับ รุ่น CTK 4000 นะครับ แล้วก็รุ่น 4200 4400 ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตำแหน่งปุ่มกดอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็นะครับขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ การแซมเสียงลงรุ่นCTK อะครับ ก็ เราจะสามารถแซมเสียงอะไรก็ได้นะครับ ลงตัวคีย์บอร์ดนะครับ ส่วนแหล่งของเสียงที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นรูแจ็คของ Audio In นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะแซมเสียงได้ทั้งหมดเนี่ย5เสียงนะครับ เสียงเมโลดี้แซมได้ 5 เสียงนะครับ แล้วก็เสียงกลองแซมได้ 3 เสียง นะครับผม ขั้นตอนการแซมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะแซมมาจากไหนนะครับ สามารถที่จะแซมจากคีย์บอร์ดเลย หรือว่าจะต่อจากโทรศัพท์ หรือจากโน้ตบุ๊กจากคอมอะไรก็ได้นะครับ ต่อเข้าตัว Audio In นะครับของคีย์บอร์ดนะครับ ได้หมดนะครับ เสียงอะไรต่างๆได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าจะ ได้ 10 วินาทีนะครับ รุ่น CTK 4000 นะครับ 4200 4400 นะครับ ก็จะได้ 10 วินาทีนะครับ ใน 10 เสียง ขออภัยครับ ใน 5 เสียง นะครับ ได้ 10 วินาที สมมุติว่า เราจะเอาแซมแค่ 3 เสียงก็ได้นะครับ 3 เสียงเราก็จะมี เวลาให้แซมเนี่ยอยู่ประมาณ 3 วินาทีต่อเสียง นะครับ 3 วินาทีเศษๆนะครับ โอเคครับ ในที่นี้ผมจะสาธิตวิธีการแซมโดยเอาเสียง นำมาจากโน้ตบุ๊กนะครับ ครับก็นะครับผมก็เสียบ สายแจ็คฝั่งหนึ่งเข้าตรงหูฟังของโน้ตบุ๊กนะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวคีย์บอร์ดก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ ก็เสียบเข้าไปเฉยๆ นะครับ ก็ แนะนำให้เปิด volume นะครับ ให้ขึ้นอยู่นิดนึงนะครับ อาจจะไม่ถึงครึ่งนะครับผมไม่ถึงครึ่ง พอให้ได้ยินเสียงนะครับ คือเสียงที่แซมเข้ามาเนี่ยครับจะดังออกลำโพงของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ลำดับต่อมาครับให้กดปุ่ม ตัวนี้2ปุ่มนะครับ กดค้างไว้สักพักแล้วก็ปล่อยนะครับ กดเลยครับปุ๊บนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ หน้าจอจะขึ้น waiting นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ก็เปิดไฟล์เสียงได้เลยนะครับ ก็คือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าก็คือหลังจากที่เราเปิดไฟล์เสียงปุ๊บนะครับ พอมีสัญญาณเสียงเข้าไปในตัวคีย์บอร์ดเนี่ยตัวคีย์บอร์ดก็จะเริ่มบันทึกอัตโนมัติเองนะครับ พอ สิ้นสุดไฟล์เสียง ที่จะเข้าไปตัวคีย์บอร์ดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวคีย์บอร์ดก็จะหยุดบันทึกเองนะครับ ผมจะเริ่มเลยนะครับ อันนี้จะเอาเป็นเสียง D50 นะครับ ผมเอามาจาก Roland XP10 นะครับ เป็น C5 นะครับ เป็นโน้ต C นะครับ เสียงที่จะ sample เข้าไปนะครับ แนะนำให้เป็นโน้ต C นะครับผม ครับพอ sample เสียงเสร็จนะครับ หน้าจอจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ตัวข้างบนนี้ก็คือจะเป็นหมายเลข เสียง sample นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นS1 นี่คือ sampling sound นะครับผม ถัดมา ORGN1 ORGNL นี่คือ original นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับอันนี้คือเสียง sample แล้วนะครับ นะครับผมแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็น loop นะครับ นี่ loop หนึ่งหมายถึงว่าเวลาเราเล่นไปครบความยาวตามเสียงที่ sample ลงมา ตัวเสียงเนี่ยเขาก็จะวนมาเล่นเป็นรอบๆไปนะครับ loop วนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะไม่จบนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติเป็น original เมื่อกี้นะครับ original พอกดไป นี่ครับ เสียงก็จะหายไปเลยตามความยาวที่เรา sample ลงมานะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ มันจะมีฟังก์ชันมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ นะครับ นะครับ Tremolo ก็มี Funny Original นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น D50 ผมจะปรับให้เป็น loop มาไว้นะครับ ครับถ้าจะแซมเสียงต่อไปก็แค่กดเครื่องหมายบวกนะครับปุ่มนี้นะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตขึ้นสังเกตเห็นว่ามันจะขึ้นเป็น572นะครับข้างล่างเป็น no data นะครับก็คือพื้นที่ว่างนั่นเองนะครับยังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ครับต่อมาก็จะแนะนำวิธีการไปเลือกเอาจังหวะนะครับแล้วก็เอามาเซฟลงแบงค์นะครับเอาไว้เป็น ที่เราสามารถที่จะเลือกเล่นได้ง่ายๆเนี่ยนะครับกดไปทีเดียวก็จะมาทั้งเสียงและจังหวะที่เราปรับไว้ นะครับ จะสาธิตให้ดูการไปเลือกจังหวะนะครับให้กดปุ่มตรงกลางเนี่ยนะครับปึ๊บ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเป็นจังหวะ นะครับที่มาจากโรงงานนะครับ001แล้วเป็นจังหวะไทยนะครับจังหวะไทย ในเครื่องนี้ผมยังไม่ได้ลงไว้นะครับผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับก็กดเครื่องหมายลบมานะครับ no data หมดเลยนะครับแต่ในที่นี้ในตัวอย่างเดี๋ยวผมจะ ลองเลือกเอาเป็นจังหวะจากโรงงานแล้วกันนะครับ001นะครับผม จะลองเล่นดูนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเสียงฝั่งของจังหวะน่าจะดังไปหน่อยนะครับก็ไปปรับได้นะครับ ปรับ วิธีการปรับความดังของจังหวะนะครับกดมาที่ปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บหนึ่งครั้งนะครับเสร็จแล้วกด ลูกศรตัวนี้ครับจะตรงเลข6นะครับกดมาให้เห็นคำว่า Accom Volume นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายลบครับถ้าจะลดนะครับ ถ้าจะลดก็กดเครื่องหมายลบลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าจะบวกก็บวกได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมว่ามันดังเกินเสียงโซโล่ไปหน่อย ผมจะลองสัก70ลองดูก่อนนะครับ เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ อยากจะใส่เอฟเฟกต์นะครับเหมือนว่ามันจะแห้งๆไปหน่อย นะครับแห้งๆเอามาใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับกดที่ปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับกดปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วกดเครื่องหมายตัวนี้นะครับเลื่อนไปทางขวาตัวเลข6เนี่ยนะครับ เลื่อนให้เห็นคำว่านี่ครับ reverb นะครับผมตอนนี้มันเป็น06นะครับผมจะเอาสัก9นะครับ ดีขึ้นมาหน่อยละนะครับ อยากจะปรับ octave นะครับให้มาเล่นที่ octave สูงๆนะครับก็ได้นะครับกดปุ่มนี้นะครับกดค้างไว้สักพักนะครับ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ0 octave upper เนี่ยนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับพอมันหายไปแล้วก็กดใหม่ครับกดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็บวกลบได้ครับ octave นะครับ นี่นะครับ นะครับ ปรับ octave นะครับ ได้ octave แล้วได้เอฟเฟกที่ต้องการได้จังหวะแล้วนะครับ ต่อมาก็ วิธีการเซฟลงแบงค์นะครับ กดที่ปุ่มแบงค์หนึ่งครั้งก่อนนะครับปึ๊บตอนนี้มันอยู่ที่แบงค์2เราอยากเซฟไว้แบงค์1กดเครื่องหมายลบครับให้เป็นแบงค์1นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้แล้วก็เลือก ปุ่มที่เราจะต้องการบันทึกนะครับ ได้ 4 ปุ่ม ผมจะบันทึกไว้ปุ่มหนึ่งก็กดเลข1ครับปึ๊บ นี่เสร็จเรียบร้อยก็จะล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้เลยนะครับ ถ้าอยากจะบันทึกไว้ในแบงค์ถัดไปนะครับ ก็ กดที่ปุ่มแบงค์นะครับ แล้วก็เลือกแบงค์ที่ต้องการนะครับ ไว้ที่แบงค์ไหนก็ได้นะครับ ลองใช้เครื่องหมายบวกกับลบนี่นะครับ เลื่อนดูว่าเราจะบันทึกไว้แบงค์ไหนนะครับ ผม โอเคนะครับ ก็คง ประมาณนี้นะครับสำหรับการแซมเสียงแล้วก็การ เซฟ ลงแบงค์นะครับ เซฟเสียงแล้วก็จังหวะลงแบงค์เอาไว้ เรียกเล่นจะได้เรียกเล่นได้ง่าย ๆนะครับ กดทีเดียวเป็น เสียงแล้วก็จังหวะที่เราต้องการเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ